วันนี้อากาศดีดีค่ะทุกคน ดูดอกบัว บัวแดงแล้วนะคะ สวยมากๆเลยค่ะทุกคน บานเต็มกอเลยค่ะ นอกจากบัวแดงก็จะมีบัวขาวด้วยเนาะนะคะทุกคน นี่ค่ะ บัวขาวสวยเหมือนกันนะคะ ดอกโตมากเลยค่ะทุกคน วันนี้อากาศดีเนาะนะคะ พาทุกคนมานั่งชม ดอกบัวเนาะนะคะ สดชื่นมากๆเลยค่ะทุกคน นี่กำลังบานเต็มเลยสวยมากๆ นี่อันนี้จะเป็นนกไก่นาเนาะนะคะ เขาก็มาหากิน ตามแหล่งน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บรรยากาศ เช้านี้ที่จุลงเล็กเช่นเคยเนาะนะคะทุกคน ชมธรรมชาติ สวยงาม บรรยากาศดีๆเนาะนะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกการรับชมเลยนะคะทุกคน มีโอกาสก็จะไปเยี่ยมเยียนเพื่อนๆเช่นเคยนะคะ